สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้องสิงห์บุรี46 Amulet นะครับ วันนี้ผมมีพระสมเด็จแพ3,000นะครับ ปี 2512นะครับ แล้วก็แพ3,000 ปี 2516 นะครับนี่ คู่นี้ครับเป็นพระสมเด็จแพ3,000 พิมพ์มือนะครับ ปี 2512 นะครับนี่ จะมีขีดนะครับ อยู่ตรงด้านข้างนะครับ นี่นะครับ ขีดด้านที่1นะครับ ด้านที่2ก็ด้านบนนะครับ ด้านที่3ก็ ด้านนี้ครับ ด้านซ้ายขององค์พระนะครับและด้านล่างนะครับ ก็ขีดติดชัดเจนแบบนี้ครับ แบบนี้เรียกว่า พิมพ์มือนะครับ ส่วนพิมพ์เครื่องจะมี2บล็อกนะครับ วันนี้ บล็อกที่1นะครับ นี่จะเป็นข้าง2จุดนะครับ นี่เห็นไหมครับ ส่วนองค์ลายนะครับ จะเป็น พิมพ์เครื่องครับบล็อกข้าง1จุดนะครับ นี่ มาดูทางด้านซ้ายขององค์พระกันบ้างครับ นี่เห็นไหมครับ บล็อกข้าง2จุดนะครับ นี่เห็นติดชัดนะครับ แล้วก็ข้าง1จุดครับ จะติดอยู่ตรงกลาง1จุดตรงนี้ครับ ด้านบนครับก็จะเป็นเรียบๆส่วนด้านล่างนะครับ นี่ก็จะเห็นนี่องค์นี้เห็นตะกรุดก็ แท้ดูง่ายนะครับ นี่เป็นแบบนี้ครับ ผิวขอบจะเรียบๆครับ ด้านหน้าด้านหลังขององค์พระก็เหมือนกันครับ นี่ คล้ายกันเลยครับ แล้วก็มาเทียบดูขอบตัดนะครับ ของพิมพ์พระปี 2516 นะครับ นี่ปี 2516 เป็นย้อนยุคนะครับ นี่ ด้านหน้าด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ เขียนแพ3,000เหมือนกันนะครับ แต่พิมพ์พระสังเกตเห็นไหมครับ นี่ จะไม่มีรอยนะครับ ไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้นเลยครับ เห็นไหมครับ พิมพ์พระก็จะบางกว่านะครับ นี่ บางกว่าอย่างเห็นได้ชัดลองเทียบดูนะครับ นี่ เห็นไหมครับ บางกว่าทุกพิมพ์เลยนะครับ ผมเทียบให้ดูตรงนี้นะเห็นไหมครับ นี่ทวนให้ดูนะครับ นี่ด้านหน้าด้านหลังครับ พิมพ์มือนะครับ ต้องมีขีดแบบนี้ครับ นี่ครับ ขีดคมๆแบบนี้นะครับ ส่วนพิมพ์เครื่องเห็นไหมครับ นี่ คือพิมพ์เครื่องข้าง2จุดครับ พิมพ์เครื่องข้าง1จุดนะครับ จะมีจุด ติด1จุดตรงนี้ครับ นี่ ก็ใครมีพระเครื่องของหลวงพ่อแพรแบบนี้นะครับ ผมต้องสิงห์บุรีก็ยินดีรับเช่านะครับ